ศูนย์รับสร้างบ้าน PD House สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการทำงาน หลังจากที่ได้เซ็นสัญญาปลูกสร้างบ้านกับ PD House แล้วนะคะ โดยในขั้นตอนแรกเลยก็คือการวางผังและวางหมุด ซึ่งในขั้นตอนนี้จะมีทีมผู้ควบคุมงานก่อสร้างเข้ามาตรวจสอบ ดำเนินการจัดทำผังตำแหน่งตัวบ้าน และกำหนดตำแหน่งเสาเข็มให้ถูกต้องตามแบบก่อสร้างที่ได้กำหนดไว้ โดยการใช้กล้องลายหรือกล้องเปิดมุม เป็นตัวกำหนดฉากของตัวบ้าน เพื่อใช้อ้างอิงในการก่อสร้างได้อย่างแม่นยำ จากนั้นจึงดำเนินการตอกหมุดตามแบบที่ระบุไว้ พร้อมตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ทีมงานของเราตั้งใจทำงานกันมากๆเลยค่ะ เพื่อให้งานออกมาถูกต้องตามแบบ แล้วมาพบกันใหม่ในขั้นตอนต่อไปกับงานฐานรากและตอกเสาเข็มนะคะ
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต